บทสวดอิติปิโสถอยหลังเป็นบทสวดที่เชื่อว่ามีอานุภาพสูง ช่วยป้องกันภัยล้างอาถรรพ์และเสริมสิริมงคล บทสวดอิติปิโสถอยหลัง ภควาพระพุทโธทสา นางสามานุเทวทสา ถิรามมะปุริสโรธรรมะ โรปุมมะโรตุตานุอา โทพุทธธรรมโลกวิทู โตคุสุสุจรณะสัมปัชวิชา โทพุสัมมาสัมพุทธหังอะหาระอะ พุทธคุณของบทสวดอิติปิโสถอยหลัง หนึ่ง ป้องกันภัยมีความเชื่อว่าช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย วิญญาณและอาถรรพ์ต่างๆ สอง สะเดาะเคราะห์ใช้ในการถอนอาคมสิ่งไม่ดีและล้างพลังลบ สาม เสริมบารมีเพิ่มความเป็นสิริมงคลแก่ผู้สวด สี่ คุ้มครองภยันตรายเป็นดั่งเกราะป้องกันสิ่งอัปมงคล วิธีสวด สวดในเวลาที่ต้องการปัดเป่าภัยหรือก่อนออกจากบ้าน สามารถสวด สาม ห้า เจ็ด หรือ เก้า จบตามศรัทธา ตั้งจิตให้แน่วแน่และสวดด้วยความเคารพ การสวดอิติปิโสถอยหลังเป็นศาสตร์เก่าแก่ที่ได้รับการสืบทอดมา เชื่อกันว่าผู้ที่สวดเป็นประจำจะได้รับการคุ้มครองจากพระพุทธคุณ ความเชื่อเกี่ยวกับบทสวด ใช้ปัดเป่าภูตผีปีศาจและสิ่งไม่ดี เป็นเกราะคุ้มครองภัย เสริมบารมีและความเป็นสิริมงคล หากต้องการนำไปใช้ควรสวดด้วยศรัทธาและตั้งใจดีแล้วผลที่ดีจะตามมา